มาครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้เจอกับหลวงแล้วนะครับ ช่องกินเที่ยวทำอาหารนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ หลวงจะพาเพื่อนๆ ไปทำข้าวผัดมันกุ้งนะครับเพื่อนๆ ว้าว ข้าวผัดมันกุ้งหรอยหรือไม่หรอย เดี๋ยวเพื่อนๆ ตามชมนะครับ แล้วเพื่อนๆ ไปแลกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เครื่องที่เราอีใช้ปรุงข้าวผัดมันกุ้งนะครับ เดี๋ยวหลวงจะพาเพื่อนๆ ไปชมกันเลยกันนะครับ ไปแลกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ ขึ้นชื่อว่าข้าวผัดมันกุ้ง เราก็ต้องมีมันกุ้งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลวงก็จะใช้มันกุ้งนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หลวงทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปอกเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังเอาขี้ออกนะครับเพื่อนๆ นี่หลวงเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องของเรานะครับ นี่ก็มีเกลือนะครับเพื่อนๆ มีเกลือแล้วก็มีซอสนะครับ ซอสแม็กกี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ แล้วนี่ก็มีแป้งหวาน แล้วก็ผงนัวน้อยๆ นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวค่อยปรุงตามใจชอบนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับเพื่อนๆ นี่หลวงซอยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีแครอทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ของเราวันนี้เราใช้ไข่ห้าลูกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปแลกันนะครับ ว่าหลวงปรุงออกมาแล้วหน้าตาจะสวยหรอยน่ากินไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็มีข้าวนะครับ นี่ข้าวนี่เราจะเป็นข้าวร้อนก็ได้ ข้าวเย็นก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ข้าวเย็นหลวงเหลือเลยแต่วานะครับ เลยก็เอามาทำข้าวผัดเลย เดี๋ยวเพื่อนๆ ไปแลวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าวันนี้หลวงอีทำข้าวผัดมันกุ้งหรอยไหมนะครับ ไปกันเลยครับผม อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ หลวงก็จะตอกไข่ลงไปในข้าวก่อนเลยนะครับ ลงไปคลุกนะครับเพื่อนๆ สักสองสามลูกก่อนนะครับ แล้วเราก็คลุกไข่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่คลุกกับข้าวนะครับ ข้าวเราก็จะกลายเป็นสีเหลืองสวยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลวงจะคลุกไปก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ หลังจากหลวงนะครับคลุกข้าวนะครับ เอาไข่ใส่ไปสามลูกนะครับ สามฟองครับเพื่อนๆ เราก็คลุกนะครับ ให้ข้าวเราขาวแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวหลวงก็จะคลุกก่อนนะครับ นะครับ นี่เพื่อนๆ แบบนี้เดี๋ยวเราไปพักข้าวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ พอน้ำมันของเรานะครับ เราใส่น้ำมันครับ พอประมาณนะครับเพื่อนๆ กระทะร้อนดีแล้วนะครับ หัวเทียมนะครับเพื่อนๆ ลงไปได้ครึ่งครับ ที่เราซอยไว้นะครับเพื่อนๆ นี่หลวงก็จะใส่ไปเลยนะครับ พอหัวเทียมเราได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ใส่มันกุ้งลงไปเลยนะครับ นี่มันกุ้งของหลวงนะครับ ใส่ลงไปเลย หลวงจะใช้มันกุ้ง 2 ช้อนนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นสีสันนะครับ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆ ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วเราก็นำกุ้งนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่กุ้งที่หลวงเตรียมเอาไว้นะครับ ลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆ กุ้งเราจะให้สุกประมาณไหนเราก็จัดเลยนะครับ ให้เด้งดึงหรือว่าเอาพอสุกนะครับเพื่อนๆ แต่หลวงอยากจะให้สุกเลยนะครับ นี่หลวงอยากให้กุ้งของเรานะครับ สุกเต็มที่ก่อนนะครับเพื่อนๆ หลังจากกุ้งของเราสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตักกุ้งไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมๆ ก่อนนะครับเพื่อนๆ พอเจียวกระเทียมเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เราก็นำข้าวนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ นี่ข้าวที่เราคลุกไข่ไว้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะเอาลงไปเลย ผัดไปสักพักนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาแครอทนะครับ นำใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่เราจะเอาแครอทนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ พอข้าวสุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็นำเครื่องปรุงใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ซอสหอยนางรมนะครับ หลวงก็จะใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยแม็กกี้นะครับ นี่หลวงก็จะใส่แม็กกี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ผงชูรสกับผงนัวนะครับเพื่อนๆ หลวงก็จะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกข้าวให้อีกรอบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชิมรสชาติแลก่อนนะครับ หลวงก็จะคลุกไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับ พอข้าวเราเสร็จได้ที่ ปรุงได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่กุ้งนะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ กุ้งกับมันกุ้งนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลวงก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดอีกสักรอบนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ ข้าวผัดมันกุ้งของหลวงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ใส่หอมเลยนะครับ โรยไปข้างหน้าครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ข้าวผัดมันกุ้งของหลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ แล้วก็โรยไปน้อยๆ นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ ข้าวผัดมันกุ้งของหลวงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้หลวงกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ หลวงรักทุกคนนะครับเพื่อนๆ หวัดดีครับผม